ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมตั้งแต่สัปดาห์นะครับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเด้อพี่น้องนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมพบกันที่ร้านบ้านนายมนะครับตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับผมพี่น้องเจอกันอยู่ที่บ้านแสนสุขนะครับ ตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องนะครับผมเอาตามนี้นะครับท่านไหนที่จะแวะเวียนนะครับผมเข้าไปชมสินค้านะครับก็เป็นเวลาตามนี้เด้อพี่น้องนะครับหรือว่าอยากจัดให้ดีนะครับพี่น้องรบกวนนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับจะไม่จะไม่ค่อยได้อ่ะอยู่ประจำที่ร้านสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของพี่น้องนะครับที่จะเข้ามาชมสินค้านะครับผมรบกวนนะครับโทรเข้ามาก่อนเด้อพี่น้องนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมถ้าพี่น้องจะเพิ่มไลน์นะครับเพิ่มด้วย ไอ ดี นะครับพี่น้องนะครับเข้าไปกดนะครับเครื่องเครื่องหมายนะครับที่เป็นรูปคนนะครับอยู่บนไลน์แล้วก็เครื่องหมายบวกแล้วก็ไปเลือกคำว่า ไอ ดี นะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรค้นหาได้เลยเด้อพี่น้องอ่ะสำหรับท่านที่ต้องการซื้อสินค้านะครับผมเน้นโทรหรือทักไลน์เท่านั้นนะครับย้ำอีกทีเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่น้องอ่ะท่านไหนสนใจสินค้านะครับผม เฉพาะสองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพาพี่น้องมาชมนะครับสินค้ากันนะครับอ่ะวันนี้ขอเป็นเน้นนะครับที่เครื่องปรุงนะครับคอร์ส อี คิว นะครับผมแล้วก็มี power amp นะครับเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับ power amp ก็เข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้พี่น้องนะครับก็ยังมีเหลือนะครับหลายตัวอยู่นะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมเอาแค่เครื่องปรุงก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราพาพี่น้องมาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจาก สายไฟก่อนนะครับพี่น้องสายไฟเด้อ สายไฟสายลำโพงนะครับตัวนี้นะครับพี่น้อง มีทั้งหมดนะครับสี่กองนะครับมีทั้งหมดสี่กองนะครับเริ่มจากกองนี้ก่อนนะครับกองนี้ก็จะเป็นสาย ไทยยูเนียนนะครับพี่น้องนะครับไทยยูเนียนขนาด สองคูณสองจุดห้านะครับสองคูณสองจุดห้ามีทั้งหมด หนึ่ง สองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น สองจุดห้าเหมือนกันพี่น้องนะครับเป็น สองจุดห้า ทั้งหมดนะครับสี่ม้วนนะครับผมม้วนละสิบเมตรนะครับม้วนละสิบเมตรนะครับสี่ม้วนม้วนละสิบเมตรนะครับพี่น้องนี่ครับพร้อมหัวสเปคอนนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมกองนี้นะครับสี่เส้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้เป็นสายคอด้วยพี่น้องนะครับสายคอนะครับอันนี้ได้มาเจ้าของเดิมทำเป็น สายลำโพงนะครับทำเป็นสายลำโพงนะครับตัวนี้ ก็ จะเป็นสายนะครับหนึ่งเส้นจะมีทั้งหมด สายด้านในจะมีทั้งหมด หกเส้นอ่าห้าเส้นนะครับพี่น้องนะครับผม นะครับผมหนึ่งหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวตัวนี้นะครับจะมีข้างในทั้งหมดนะครับผมห้าเส้นนะครับอ่าเป็นสายทองแดงค่อนข้างใหญ่อยู่นะพี่น้องนะครับก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับถ้า ถ้าดูตามขนาดสายนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นสายทองแดงนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวขอดู ตัวนี้นะครับไม่มี โลโก้ไม่มีอะไรหลงเหลือนะพี่น้องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายนะครับผม อ่าหนึ่ง หนึ่งคอนะครับหนึ่งคอก็จะประกอบไปด้วย อ่าห้าเส้นนะครับผมสายหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับประกอบไปด้วยข้างในนะครับห้าเส้นนะครับส่วนความยาวยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรตัวนี้สีดำยี่สิบเมตรหนึ่งม้วนนะครับพี่น้องแล้วก็ตัวสีขาวนะครับตัวสีขาวตัวนี้ยังมีโลโก้หลงเหลืออยู่นะครับตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่น้องว่าเป็นสายอะไรนะครับผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูให้พี่น้องก่อนนะครับอ่าตัวนี้น่าจะทำเป็นสายไฟได้นะครับเพราะตัวนี้อ่าทนแรงดันไฟอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย โวลต์นะครับ นะครับตัวนี้ก็สายก็ไม่ได้เล็กนะพี่น้องนะครับผมนี่ครับสายไม่ได้เล็กนะครับ สายก็ประมาณไซส์ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสายนะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับ ครับผมหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับจะมีสายออกทั้งหมด สี่นะครับผมเป็นสายสี่คอนะครับตัวนี้เป็นสายสี่คอตัวนี้ห้าคอนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้เป็นห้าคอนะครับตัวนี้เป็นสี่คอนะครับ ส่วนความยาวนะครับความยาวตัวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบเมตรเท่ากันนะครับยี่สิบเมตรเท่ากันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ยี่สิบเมตรนะครับผมเป็นสายสี่คอนะครับ นะครับเป็นสายสี่คอนะครับตัวนี้ก็สี่คอนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นห้าคอนะครับพี่น้องอ่ะสามารถเอาเป็นเอาไปดัดแปลงได้พี่น้องนะครับทำเป็นสายลำโพงได้นะครับอ่ะทำเป็น อ่ะใช้เดินไฟในบ้านก็ได้นะครับตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานได้หลากหลายเลยพี่น้องนะครับสายเป็นสายทองแดงพี่น้องนะครับเป็นสายทองแดงนะครับนะครับทองแดงค่อนข้างเบอร์ใหญ่อยู่นะครับ นะครับทองแดงค่อนข้างเบอร์ใหญ่นะครับนะครับไม่ว่าไอตัวสีดำนี่ก็ใหญ่นะพี่น้องนี่ครับ นะครับใหญ่นะครับอ่ะจะได้สนใจนะครับผมอ่าหกสิบเมตรนะครับผมอ่าสีขาวยี่สิบเมตรนะครับสองม้วนแล้วก็สีดำยี่สิบเมตรสองม้วนนะครับสีขาวสี่คอสีดำห้าคอนะครับอ่ะกองนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาอีกกองนะครับมาอีกกองนะครับตัวนี้ก็จะ เป็นสายลำโพงนะครับที่มีสเปคคอนมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมสองคูณสองจุดห้านะครับ อ่าห้าเมตรนะครับห้าเมตรสองม้วนนะครับเดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่าอันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ อันนี้ สองจุดห้า ครับ สองจุดห้า ห้า เมตรหนึ่งม้วนนะครับ หนึ่งจุดห้า ห้า เมตรหนึ่งม้วนนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับผมสิบแปด เมตรนะครับหนึ่งม้วนนะครับตัวนี้มีรอยต่อด้วยพี่น้องนะครับมีรอยต่อนะครับ มีรอยต่อนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นสองคูณนะครับ สองคูณสองจุดห้า นะครับสิบเมตรหนึ่งม้วนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็สองคูณ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อ่าตัวนี้ก็สองคูณสองจุดห้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ยาวอ่าสิบเอ็ดเมตรนะครับอีกหนึ่งม้วนนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวนี้ห้าม้วนนะครับกองนี้เลยนะครับพี่น้องห้าม้วนนะครับอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่น้องชอบกล่องไหนก็จัดได้เลยนะครับราคานี้พร้อมส่งนะครับนี่ครับหนึ่ง สอง สามนะครับสามกล่องนี้เท่ากันนะครับแล้วก็สายพ่วงนะครับผมสายพ่วงนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนับนิดนึงนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แปดเส้นนะครับพี่น้องอ่าสายพ่วงแปดเส้นนะครับสายพ่วงแปดเส้นนะครับอ่าท่านใดสนใจนะครับสายพ่วงแปดเส้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สายพ่วงแปดเส้นนะครับหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ เครื่องฉายนะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นแบรนด์นะครับ เอ็น อี ซี นะครับหรือ เน็ก นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ เป็นรุ่นนะครับ เอ็น พี หนึ่งหนึ่งห้านะครับ เอ็น พี หนึ่งหนึ่งห้านะครับตัวนี้แสงแรงนะครับแสงแรงแสง อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคให้ดูนะครับตัวนี้ของใหม่ก็ น่าจะเกือบเกือบ สองหมื่น พี่น้องนะครับนะครับ นะครับ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะครับตัวนี้ของใหม่เด้อพี่น้องนะครับตัวนี้พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับผมถ้าสมมุติ พี่น้องใช้ไปแล้วนะครับผม หลอดมันหมดอายุนะครับหลอดหมดอายุพี่น้องก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับอ่าก็คือสามารถสั่งได้ทั่วไปเลยนะครับผมถ้าพี่น้องอ่าไม่ต้องไปวิ่งหาก็คือ Lazada พี่น้องนะครับเข้าไป search หาเลยนะครับผมหลอดจะใช้รุ่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้ lamp นะครับ lamp type นะครับ เอ็น พี หนึ่งสาม แอล พี นะครับก็คือจะมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับพี่น้องสามารถนะครับซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับในกรณีที่ หลอดหลอดขาดนะครับหลอดหมดอายุนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ก็สภาพก็ถือว่าสวยนะครับตัวนี้ มีสายนะครับ วี จี เอ ให้นะครับ นะครับตัวนี้ก็นะครับมีช่อง วิดีโอนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผม อ่า S Video In นะครับพี่น้องก็สามารถนะครับซื้อตัวแปลงนะครับจาก S Video In เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับผมช่องนี้ก็จะเป็นสัญญาณเสียงนะครับ นี่ครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นอ่ะสเปคนะครับให้พี่น้องดูนะครับว่าตัวนี้สเปคมันอยู่เท่าไหร่นะครับผมราคาก่อนหน้านั้นนะครับราคาที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นให้พี่น้องดูนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะพี่น้องสำหรับสำหรับเครื่องฉายนะครับพร้อมจะส่งนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ power amp นะครับ power amp คมสันนะครับคมสัน พี เอ สองร้อยนะครับ คมสัน พี เอ สองร้อยนะครับตัวนี้เดิมๆนะพี่น้องนะครับตัวนี้อ่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นที่อ่ามี cross ในตัวนะครับมี crossover ในตัวนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็น crossover ในตัวนะครับ นี่ครับสามารถปรับความถี่ได้พี่น้องนะครับผมใช้ cross ตัวเดียวนะครับถ้าฟังเพลงในบ้านก็ใช้ตัวเดียวได้เลยนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับสองตัวนะครับเครื่องเดิมๆนะครับผมไส้ในเดิมๆนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้นะครับ นะครับสวยๆนะครับผมคมสันนะครับผม รุ่นนะครับคมสัน พี เอ สองร้อยนะครับคมสัน พี เอ สองร้อยนะครับตัวนี้ราคานะครับผมราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สามพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับถ้าพี่น้องอยากดูสเปคเดี๋ยวผมหาสเปคขึ้นตามให้พี่น้องดูนะครับผมแล้วก็มาที่นะครับผม cross นะครับ cross สามทางนะครับ cross สามทางนะครับผม Craft Audio นะครับนี่ครับ ครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผม เสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดีเลยนะครับผม Craft Audio นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมด้านหลังก่อนนะครับมาชมด้านหลังนะครับ อาจจะเดินกลับไปกลับมาด้วยพี่น้องนะครับ นะครับ Craft Audio นะครับผมสัญญาณเข้านะครับสัญญาณเข้าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมสัญญาณออกจะเป็น jack phone ด้วยพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ สามารถเร่งนะครับสองทางสามทางสตูดิโอได้นะครับแล้วก็สี่ทาง mono นะครับเล่นได้นะครับตัวนี้ นะครับสวยๆนะครับสภาพดีนะครับตัวนี้นะครับก็ Craft Audio นะครับพี่น้องราคานะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมสำหรับ cross นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็คอมเพรสเซอร์พี่น้องนะครับคอมเพรสเซอร์ Behringer นะครับ Behringer แท้นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับสี่ channel นะครับคอมเพรสเซอร์สี่ channel นะครับสามารถใช้กับช่องไมค์ได้สี่ช่องนะครับพี่น้องนะครับ การไมค์หอนการ กระแทกนะครับการ เสียงตะโกนนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับผมทำให้อุปกรณ์เราไม่เสียหายนะครับท่านไหนมีติด rack ไว้นะครับอุ่นใจนะครับสำหรับตัวนี้นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับผมสี่ channel นะครับผม Behringer นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับผมตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ เอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกนะครับเอฟเฟก Behringer นะครับตัวแท้ Buchla นะครับ เอฟเฟก Behringer นะครับเป็นรุ่น เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับพี่น้องรุ่นมาอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ สองพัน นะครับโมเดล เอฟ เอ็กซ์ สองพัน นะครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกนะครับเสียงดีเลยนะครับพี่น้องนะครับครับเดี๋ยว ผมพาไปดูด้านหลังนะครับพี่น้องเดี๋ยวลองไล่ไปทุกตัวก่อนนะครับเอฟเฟกนะครับ Behringer นะครับสวยๆนะครับของใหม่ น่าจะเกือบเกือบหมื่นพี่น้อง เจ็ดแปดพัน นะครับตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันนะครับคลิปนี้นะครับพี่น้องตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเอฟเฟกนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเอฟเฟก Behringer นะครับผมแท้ Buchla นะครับแล้วก็มาดูที่ cross พี่น้องนะครับผม cross มี Pro Eurotech นะครับหนึ่งตัวนะครับมี ซี เอ็น ซี หนึ่งตัวแล้วก็ เอ็น ที เอส หนึ่งตัวนะครับเป็น cross สามทางนะครับทั้งหมดเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับ Equalizer มี Modify แล้วก็ Actor นะครับผมเป็นตัวสไลด์สั้นนะครับทั้งสองตัวนะครับนะครับของ Modify ก็ประมาณนี้นะพี่น้องนี่ ให้พี่น้องดูนะครับนี่คือของ Modify นะครับ Modify จะยาวกว่านิดนึงนะครับผม Actor ก็จะสั้นกว่านะครับพี่น้องเนี่ยสภาพสวยๆนะครับท่านไหนสนใจนะครับผม Equalizer นะครับผมสไลด์สั้นนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ พัน บาทพร้อมส่งนะครับทั้ง สอง ตัวเลยนะครับชอบตัวไหนพี่น้องก็สามารถจัดได้เลยเด้อพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู Equalizer สายยาวนะครับพี่น้องแล้วก็จะพาพี่น้องไปชมด้านหลังกันนะครับ Equalizer นะครับผม Avina นะครับพี่น้อง Avina นะครับรุ่น หนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับผมสภาพสวยทั้ง สอง ตัวเลยนะครับนะครับผมซื้อมาจากร้านดังเลยพี่น้องตัวนี้นะครับนี่ครับสีสวยนะครับ อาวีน่านะครับอาวีน่าหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับสีสวยนะครับตัวละ พันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ พันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ Equalizer อี คิว นะครับผม หนึ่งสองสามหนึ่ง เอ็น นะครับของ โฮกุโทนนะครับโฮกุโทนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยเหมือนกันนะตัวนี้นะครับผมไม่เยี่ยมนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ก็ พันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาที่ Equalizer สายยาวนะครับ Modify นะครับนี่ครับ Modify สีขาวพี่น้องนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง เอส นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันพี่พี่น้องนะครับผมสีสวยนะครับใช้งานได้ปกติสีสวยนะครับตัวนี้ก็ พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาที่ Equalizer นะครับผมสายยาวนะครับผมของแบรนด์ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ สองสองสามหนึ่งนะครับสองสองสามหนึ่งนะครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับผมจะเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ แต่สติกเกอร์ตัวนี้จะเป็น Made in China ด้วยพี่น้อง นี่ครับสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ ครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับนี่ครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็สภาพใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องนะครับสภาพใหม่เอี่ยมใหม่กิ๊กเลยนะครับนะครับสวยๆนะครับสำหรับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองสองสามหนึ่งนะครับราคานะพี่น้องนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับสำหรับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับด้านหลังนะครับพี่น้องนะครับ Equalizer นะครับผมทุกตัวนะครับผมก็ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกันเลยนะครับทั้งหมดนะครับส่วนนะครับด้านหลังของพวก cross อี คิว นะครับผมตัวนี้จะเป็น Craft Audio นะพี่น้องนะครับตามนี้นะครับ Behringer นะครับ Behringer Compressor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ นะครับเข้าสี่ออกสี่นะครับพี่น้องนี่ครับ นะครับเป็นสี่ channel นะครับนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็นสี่ channel นะครับสำหรับคอมเพรสเซอร์นะครับอ่าส่วนเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกตัวนี้นะครับพี่น้องแท้บูเช่นะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อพี่น้องนะครับนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเอฟเฟกนะครับผมอ่านี่ครับตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย พี่น้องนะครับของใหม่น่าจะ เจ็ดแปดพัน นะครับราคาปัจจุบันเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับส่วน cross นะครับ cross นะครับทั้งสามตัวนะครับผมก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมเข้านะครับออกก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ Equalizer นะครับ Modify นะครับนี่ครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับได้ทั้ง Jack Phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็พิเศษขึ้นมาก็จะเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นะครับผม ส่วน Actor นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับพี่น้องนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับพี่น้องนะครับผมแล้วเราไม่มีนะครับถ่ายหลบมุมนะครับถ่ายหลบมุมตำหนิแน่นอนนะครับให้พี่น้องได้ดูกันแบบชัดๆนะครับพี่น้องนะครับเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจเด้อพี่น้องนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาสินค้านะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับมีสินค้าตัวไหนนะครับเข้ามาเพิ่มเติมก็จะรีบนำมานำเสนอกันนะครับก็ นะครับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์นะครับพี่น้องเจอกันที่บ้านนายมตำบลแคนอำเภอสนมนะครับผมเสาร์อาทิตย์นะครับผมเจอกันอยู่ที่ บ้านแสนสุขตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ